สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ น้ำพริกปูนาแมงดาหอมอร่อยมากๆนะคะ จากครัวไทยหนึ่งศูนย์หนึ่งวันนี้คุณลูกค้าคะราคากระปุกละสามสิบเก้าบาทสั่งซื้อนะคะสิบกระปุกวันนี้สามร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะบอกว่าเคยลองทานแล้วรสชอบรสชาตินี้คุณลูกค้าคะชอบรสชาตินี้นะคะเท่านั้นคุณลูกค้าขาสั่งซื้อได้เลยนะราคากระปุกละสามสิบเก้าบาทนะคะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยสั่งซื้อสิบกระปุกค่ะคุณลูกค้าคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะน้ำพริกปูนาแมงดาน้ำพริกปูนาแมงดาอร่อยมากๆเลยนะคะส่วนประกอบหลักๆก็จะเป็นนะคะปลาช่อนทะเลป่นนะคะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปูนาป่น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กระเทียมเจียว สิบเปอร์เซ็นต์ หอมแดงเจียว สิบเปอร์เซ็นต์ พริกป่น สามเปอร์เซ็นต์ น้ำตาลทราย สามเปอร์เซ็นต์ เกลือนะคะ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะมะขามเปียก สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กลิ่นแมงดาคุณลูกค้าคะอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะคุณลูกค้าคะปูนาที่ใช้นะคะก็จะเป็นปูนาเลี้ยงเองนะคะปลอดสารเป็นปูนาเลี้ยงเองปลอดสารไร้พยาธินะคะคุณลูกค้าค่ะน้ำหนักนะคะอยู่ที่สี่สิบห้ากรัมแล้วก็ที่สำคัญมากไปกว่านั้นคุณลูกค้าค่ะมีเลขอย.ชัดเจนคุณลูกค้านะคะสามารถนะคะนำไปคีย์ได้เลยคุณลูกค้าค่ะ search ใน Google นะคะ search ค้นหาได้เลยนะคะมีเลขอย.ชัดเจนถ้าเป็นนะคะอาหารที่แบบว่าต้องทานเข้าไปเลยแบบนี้ค่ะนุ่มนะที่จะนำมาจัดจำหน่ายนะคะที่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะต้องมีเลขอย.เท่านั้นนะคุณลูกค้าขายังไงก็ฝากด้วยแล้วกันเนาะแล้วก็รูปแบบการแพ็กเกจจิ้งคุณลูกค้าค่ะเป็นอะไรที่ดีงามมากๆมีวันที่ผลิตแล้วก็วันหมดอายุด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถนะคะติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะแล้วขอบอกก่อนว่าสดใหม่ทุกครั้งนะคะเหมือนแบบว่าตำกันใหม่สดๆเลยคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าอะไรคะด้วยนวัตกรรมนะคะเกี่ยวกับการแพ็กเกจจิ้งนะคะระบบสุญญากาศแบบนี้เป็นอะไรที่ดีงามมากๆเลยนะคะหอมทุกครั้งที่เปิดกินแล้วเออหอมทุกครั้งที่เปิดทานแล้วกันคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะก็มีคอนเซปต์ดีๆเนาะของฝากเมืองร้อยเอ็ดอร่อยเด็ดเจ็ดย่านน้ำด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาเข้ามาได้เลยสั่งซื้อนะคะเฉพาะรสชาตินี้รสชาติเดียวเนาะน้ำพริกปูนาแมงดาน้ำพริกปูนาแมงดาวันนี้สิบกระปุกค่ะสามร้อยเก้าสิบบาทสิบกระปุกสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะวิธีการเก็บรักษาเก็บในอุณหภูมิปกติได้เลยคุณลูกค้าขาเก็บในอุณหภูมิปกติได้เลยก็คือถ้าเรายังไม่ได้แกะซีลแกะทานแบบนี้คุณลูกค้าก็วางไว้บนโต๊ะอาหารได้เลยคุณลูกค้าขาอร่อยทุกครั้ง มันจะเป็นว่าว่าเหมือนมีความสดอย่างเงี้ยค่ะมีความสดเพราะว่านะคะในเรื่องของการแพ็กเกจจิ้งนี่แหละที่ทำให้แบบว่านะคะเพิ่มนะคะเพิ่มยืดระยะเวลานะคะในการนะคะที่เราจะนำมาทานอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ดีเนาะคุณลูกค้าค่ะแล้วก็สะดวกมากๆด้วยนะคะสะดวกติดบ้านไว้นะคะวางไว้บนโต๊ะอาหารได้เลยคุณลูกค้าคะแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นแบบคละรสจะใช่ไหมวันนี้นะคะคุณลูกค้าคะในรูปแบบของหิ้วหิ้วแบบนี้นะคะก็จะมีสามรสชาติค่ะจะจะมีนะคะน้ำพริกปูนาปลาย่างน้ำพริกปูนาปลาสลิดแล้วก็น้ำพริกปูนาแมงดาแบบนี้ค่ะคุณลูกค้ารับสองหิ้วแบบนี้สองร้อยห้าสิบบาทค่ะแต่ถ้าโปรโมชั่นโปรโมชั่นอีกโปรโมชั่นหนึ่งเหรอที่ห้าหิ้วใช่ไหมห้าหิ้วห้าร้อยบาทค่ะห้าหิ้วคุณลูกค้าขาได้ทั้งหมดสามรสชาติแบบนี้ใช่ไหมอันนี้เรียกว่าหนึ่งหิ้วค่ะคุณลูกค้าได้แบบนี้ทั้งหมดห้าหิ้วเลยนะห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าขาสนใจนะคะติดต่อสั่งซื้อก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยค่ะศูนย์แป เก้าศูนย์สี่หนึ่งหกศูนย์ศูนย์แปด ค่ะแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่ารับแค่รสชาติเดียวเพราะว่าถูกใจนะคะน้ำพริกปูนาแมงดาบอกว่ารับสิบกระปุกเลยสามร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มคุณลูกค้าขาเก็บเงินไปทางหน้าบ้านได้เลยนะคะฝากด้วยละกันเนาะคุณลูกค้าขากับน้ำพริกปูนาแมงดานะคะจากครัวไทยหนึ่งศูนย์หนึ่งคุณลูกค้าขาผลิตภัณฑ์สินค้านะคะชื่อดังนะคะของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะอีกหนึ่งชิ้นค่ะคุณลูกค้าขาร้านแม่มะลิผ้าไทยก็ขอนำเสนอให้กับพี่ๆได้ได้ได้ลองนำไปชิมกันเพราะว่านะคะที่บ้านเนี่ยทานตลอดคุณลูกค้าขาจะมีติดบ้านไว้ตลอดเลยเนาะวันไหนนะคะแบบว่าเนาะอยากทานเพิ่มเติมอยากทานน้ำพริกเพิ่มเติมนี้เลยค่ะคุณลูกค้าขาแค่เนาะแค่ดึงดึงฝาออกมาก็ได้ทานแล้วอ่ะคุณลูกค้าขาแล้วที่สำคัญคือสดใหม่แล้วก็หอมมากๆด้วยฝากด้วยละกันคุณลูกค้าจ้ารสชาติกลมกล่อมอร่อยมากๆจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะน้ำพริกปูนานะคะปลาย่างน้ำพริกปูนาปลาย่างคุณลูกค้าค่ะถ้าเป็นฉลากสีเหลืองตรงนี้นะคะจะเป็นน้ำพริกปูนาปลาย่างนะคะจากครัวไทยหนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่เคยได้ชิมแล้วคุณลูกค้าค่ะอร่อยไหมเนาะคุณลูกค้าค่ะนุ่มรู้สึกว่ามันเป็นรสชาติหอมแล้วก็กลมกล่อมมากๆแต่ถ้าคุณลูกค้านะคะรู้สึกว่ามันจัดจ้านจนเกินไปคุณลูกค้าจ๋าต้มนะคุณลูกค้าขาต้มน้ำเดือดใช่ไหมน้ำเดือดใช่ไหมคุณลูกค้าขาต้มน้ำก่อนใช่ไหมแล้วก็เสียบกาน้ำร้อนไว้เลยนะคะอันนี้เราก็ตักนะคะตักนะคะออกมานะสักสองช้อนนะคะสักสองช้อนโต๊ะก็ได้นะคะแล้วคุณลูกค้านะคะก็เติมน้ำร้อนนะเข้าไปสักช้อนหนึ่งก่อนนะแล้วคุณลูกค้าก็ลองคนก่อนเนาะถ้ามันเข้มข้นมากเกินไปคุณลูกค้าก็อาจจะใส่น้ำร้อนไปอีกสักหนึ่งช้อนโต๊ะก็คุณลูกค้าก็ลองนะคะแล้วก็ลองชิมดูนะว่ารสชาตินะคะถูกใจไหมถูกใจเพิ่มเติมหรือเปล่าเพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านบอกว่ารสชาติแบบว่าจัดจ้านมากๆเลยนะคะเพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านแบบว่าไม่ทานเผ็ดอะไรอย่างนี้เนาะคุณลูกค้าจ๋ายังไงก็ฝากด้วยละกันเนาะวันนี้ค่ะกับน้ำพริกปูนาปลาย่างอร่อยอร่อยหอมๆแบบนี้ซึ่งคุณลูกค้านะคะสามารถนำไปทานนะคะนำไปปรับใช้ได้หลายรูปแบบมากๆนะคะส่วนประกอบเหรอส่วนประกอบของน้ำพริกกระปุกนี้คุณลูกค้าขาปลาช่อนทะเลป่น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปูนาป่น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะคุณลูกค้านะกระเทียมเจียว สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะหอมแดงเจียว สิบเปอร์เซ็นต์ พริกป่นนะคะ สามเปอร์เซ็นต์ น้ำตาลทราย สามเปอร์เซ็นต์ เกลือ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มะขามเปียกอีก สองเปอร์เซ็นต์ คุณลูกค้าคะและที่สำคัญมากไปกว่านั้นคุณลูกค้าคะมีเลขอย.ชัดเจนมีเลขอย.ชัดเจนค่ะถ้าเป็นสินค้าที่พร้อมทานถ้าเป็นนะคะอาหารมันนะถือเรียกว่าเป็นอาหารนะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าเรานะคะเป็นสินค้าพร้อมทานแบบนี้ต้องมีอย.ค่ะคุณลูกค้าค่ะแล้วก็รูปแบบนะคะการแพ็คจิ้งนะคะเป็นอะไรที่ดีงามมากๆนะคะแล้วก็จะมีวันที่ผลิตนะคะวันหมดอายุชัดเจนนะคะบนฝาตรงนี้เลยนะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้านะคะก็สามารถนะคะอ่านนะคะอ่านดูตรงฉลากตรงนี้ได้เลยเพราะว่าของเรานะคะก็ชัดเจนให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมแบบนี้ด้วยสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะปูนาเลี้ยงเองนะคะปลอดสารไร้พยาธิด้วยนะคะยังไงก็ฝากด้วยละกันเนาะนี่ค่ะ วิธีเก็บรักษานะคะเก็บในอุณหภูมิปกติเลยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆของฝากเมืองร้อยเอ็ดอร่อยเด็ดเจ็ดย่านน้ำนะคะคุณลูกค้านะราคากระปุกละสามสิบเก้าบาทราคากระปุกละสามสิบเก้าบาทถ้าคุณลูกค้าชอบรสชาตินี้รสชาติเดียวคุณลูกค้าสั่งซื้อสิบกระปุกค่ะสามร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีค่ะเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยศูนย์แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย หรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าชอบนะคะ ที่แบบว่าเป็นเซตรวมรสมากกว่าได้เลยจากคุณลูกค้าขาหนึ่งหิ้วนะคะหนึ่งหิ้วแบบนี้ใช่ไหมคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะ มีโปรโมชั่น สอง หิ้ว สองร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้ารับ ห้า หิ้ววันนี้ ห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะ สะดวกซื้อแบบไหน คุณลูกค้าสามารถแจ้งกับแอดมินได้เลย คุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ อร่อยอร่อยหอมหอมแบบนี้น้ำพริกปูนาปลาย่างนะคะ จากครัวไทยหนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะ คุณลูกค้าขามอบเป็นของขวัญของฝากหรือว่านะคะ จะซื้อนะคะ ติดตู้ไว้เลย ติดโต๊ะอาหารไว้เลยใช่ไหมอร่อยอร่อยหอมหอมแบบนี้ค่ะ สดใหม่ทุกครั้งที่เราเปิดพร้อมทานคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้าสอบถามเข้ามาได้มาบอกว่าอยากได้นะคะ เฉพาะนะคะ รสชาติน้ำพริกปูนาปลาสลิดแบบนี้ รับรสชาตินี้อย่างเดียวได้ไหมได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะวันนี้เราจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ สั่งซื้อ สิบ กระปุก คุณลูกค้าคะสั่งซื้อ สิบ กระปุก สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ราคากระปุกละสามอ่าราคากระปุกละ สามสิบเก้า บาทใช่ไหมวันนี้ค่ะ คุณลูกค้าบอกว่ารับนะคะ เฉพาะนะคะ รสชาตินะคะ ปูนาปลาสลิดได้ไหมได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อแบบนี้ได้เลยนะ คุณลูกค้าขากระปุกละ สามสิบเก้า บาท สั่งซื้อนะ วันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ สิบ กระปุก สามร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่ม คุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ แล้วรูปแบบงานแพ็คนะคะ เป็นอะไรที่ดีงามมากๆ แล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้น มีวันที่ผลิตแล้วก็วันหมดอายุชัดเจนด้วยนะคะ แล้วก็มีอย.ด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้าถ้าเป็นพร้อมทานแบบนี้นะคะ จะมีเลขอย.ชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนประกอบนะคะ เดี๋ยวนุ่มขออนุญาตนะคะ อ่านให้ฟังคุณลูกค้าขาปูนาที่บอกเนี่ยเป็นปูนาเลี้ยงเองนะคะปลอดสารแล้วก็ไร้พยาธิด้วยนะคะ น้ำหนักนะคะกระปุกหนึ่งแบบนี้สี่สิบห้ากรัมค่ะ น้ำหนักนะคะคุณลูกค้าขาสี่สิบห้ากรัมนะคะ ได้เนื้อเน้นๆเลยคุณลูกค้าขาเพราะว่าอะไรคะมีปลาสลิดนะคะป่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแล้วก็นะคะมีปลาช่อนทะเลป่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ แล้วก็มีปลาปูนาป่น สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วนอกเหนือไปมากมายไปกว่านั้นคุณลูกค้าขายังมีกระเทียมเจียวนะ มีหอมแดงเจียวมีพริกป่นน้ำตาลทรายเกลือแล้วก็มะขามเปียกทำให้รสชาตินะคะ อร่อยแล้วก็กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะ ก็สามารถนะคะติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นนะคะน้ำพริกปูนาปลาสลิดนะคะ แบรนด์ครัวไทยหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถนะคะติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย ถ้าชอบนะคะบอกหรือว่าชอบเพราะว่าได้ได้ลองทานแล้วใช่ไหมรู้สึกว่าถูกใจนะคะน้ำพริกปูนาปลาสลิดที่สุดเนาะคุณลูกค้าคะวันนี้สั่งซื้ออย่างเดียวได้เลยคุณลูกค้าคะสิบกระปุกวันนี้สามร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้านะคะ รับนะคะปูนาปลาสลิดอย่างเดียวได้เลยคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวทางร้านของเราจัดให้ขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามแล้วก็ถ้าเรายังไม่ได้เปิดทานนะคุณลูกค้าค่ะก็ยังคงความสดใหม่เหมือนเดิมแบบนี้เพราะว่านะคะในรูปแบบของการแพ็กเกจจิ้งเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลยคุณลูกค้าค่ะนี่แหละเป็นระบบสุญญากาศแบบนี้ด้วยซึ่งคุณลูกค้านะคะถ้ายังไม่ได้เปิดทานคุณลูกค้าก็วางไว้บนโต๊ะอาหารแบบนั้นก็ได้หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะนำไปส่งมอบส่งต่อนะคะให้กับคนที่คุณรักได้เลยเพราะว่านะคะเป็นอะไรที่พร้อมทานแล้วมีอย.ด้วยนะคะและที่มากไปกว่านั้นคุณลูกค้าค่ะเป็นนะคะโปรตีนนะคะแทบจะเรียกว่าว่าเป็นโปรตีนป่นเลยคุณลูกค้าค่ะเพราะว่านะคะทั้งนะคะปลาสลิดทั้งปลาช่อนทั้งปูนาคุณลูกค้าค่ะซึ่งเป็นแหล่งอาหารแหล่งโปรตีนที่สำคัญอยู่แล้วคุณลูกค้าค่ะและที่สำคัญมากไปกว่านั้นทานง่ายแล้วก็อร่อยมากๆด้วยนะคะฝากด้วยละกันเนาะคุณลูกค้าค่ะกับน้ำพริกปูนาปลาสลิดนะคะแบรนด์ครัวไทยหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะที่ร้านแม่มะลิผ้าไทยขอยินดีนำเสนอในวันนี้ค่ะให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปเพิ่มเติมเนาะรับเฉพาะนะคะปูนาปลาสลิดได้ไหมได้เลยค่ะสิบกระปุกสามร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านวันนี้นะคะขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่สุภชัยค่ะอยู่เขตสาทรนะคะกรุงเทพมหานครนะคะเลือกชิมเลือกช็อปนะคะน้ำพริกอร่อยอร่อยสองหิ้วนี้ค่ะสองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะอร่อยอร่อยแบบนี้คุณลูกค้านะคะก็สามารถนะคะสั่งซื้อนะคะไปทดลองชิมได้เลยนะคะหนึ่งหิ้วจะมีสามรสชาติหนึ่งหิ้วจะมีสามรสชาติค่ะเป็นน้ำพริกปูนาค่ะคุณลูกค้าคะเบื้องต้นนะคะจะเป็นน้ำพริกปูนานะคุณลูกค้าค่ะแล้วมีส่วนประกอบอื่นๆนะคะอย่างเช่นฉลากสีเหลืองจะเป็นน้ำพริกปูนาปลาย่างน้ำพริกปูนาปลาสลิดฉลากสีเขียวแล้วก็สีแดงแบบนี้เรียกว่าน้ำพริกปูนาแมงดาค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าจะรับนะคะเป็นเซตโปรเริ่มต้นสองหิ้วสองร้อยห้าสิบบาทสองหิ้วสองร้อยห้าสิบบาทค่ะหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะสั่งซื้อนะคะทั้งหมดห้าหิ้วแบบนี้ห้าหิ้วจ่ายเพียงแค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าขาอร่อยอร่อยแบบนี้นะคะพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยห้าหิ้วแบบนี้ห้าร้อยบาทห้าหิ้วแบบนี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยคุณลูกค้าจะรับกี่หิ้วแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะอร่อยอร่อยหอมหอมแบบนี้นะคะและที่สำคัญมากไปกว่านั้นถ้าเป็นนะคะผลิตภัณฑ์สินค้าพร้อมทานแบบนี้ต้องมีอย.นะคุณลูกค้าขาของเรานะคะมีอย.ชัดเจนแล้วก็ถูกต้องมากๆเลยนะคะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันเนาะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจนะคะติดต่อสั่งซื้อนะคะเหมือนคุณพี่สุประชัยเนาะคุณพี่สุประชัยนะคะบอกว่ารับเซตโปรแรกนะคะสองแพ็คสองร้อยห้าสิบบาทคุณลูกค้าขาแต่ถ้าคุณลูกค้าเคยชิมเคยทานแล้ววันนี้ว่าอร่อยนะคะซื้อเลยนะคะรับห้าหิ้วเลยค่ะคุณลูกค้าขาคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเพราะว่าปกติเนาะปกตินะคะ นะคะคุณลูกค้าจ๋ากระปุกหนึ่งแบบนี้สามสิบเก้าบาทปกตินะกระปุกหนึ่งแบบนี้สามสิบเก้าบาทนะคะวันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้เลยอยากให้คุณลูกค้านะคะได้นำไปชิมกันนะคะหอมๆอร่อยอร่อยแบบนี้เลยคุณลูกค้าค่ะและที่สำคัญเหมือนที่นุ่มบอกนะคะมีเลขอย.มีเลขอย.ค่ะถ้าเป็นสินค้าพร้อมทานนะคะที่ทางร้านของเรานำมาจัดจำหน่ายจะมีอย.นะคะทุกอย่างทุกชิ้นเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะน้ำพริกหอมๆอร่อยอร่อยแบบนี้นะคะน้ำพริกปูนานะคะจากแบรนด์ครัวไทยหนึ่งศูนย์หนึ่งคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะสนใจนะคะรับนะคะรับโปรโมชั่นคุณลูกค้าขาสองแพ็คสองหิ้วเนาะสองหิ้วสองร้อยห้าสิบบาทหรือว่าจะเลือกรับเป็นห้าหิ้วเลยห้าหิ้วห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าขาเก็บเงินปลายทางได้เลยเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะนี่เลยเห็นไหมดูฝา ปิดชัดเจนคุณลูกค้าขาปิดชัดเจนเลยนะคะหอมหอมอร่อยอร่อยแบบนี้เลยนะคะวันที่ฝนตกแบบนี้นะคะเราก็มีน้ำพริกติดบ้านไว้คุณลูกค้าจ๋าอันนี้ถ้าเป็นฉลากสีเขียวก็จะเป็นน้ำพริกปูนาปลาสลิดนะคะแล้วก็จะเป็นน้ำพริกปูนาปลาย่างแล้วก็น้ำพริกปูนาแมงดาคุณลูกค้าคะคุณลูกค้านะคะสาสามารถนะคะนำไปนะคะใส่บาตรคุณลูกค้าสามารถนะคะนำไปมอบนะคะเป็นของขวัญของฝากเพิ่มเติมได้ด้วยนะขอบพระคุณมากๆเลยของฝากร้อยเอ็ดอีกหนึ่งรูปแบบนะคะคุณลูกค้าคะกับน้ำพริกปูนาสามรสชาตินะคะจากแบรนด์ครัวไทยหนึ่งศูนย์หนึ่งฝากด้วยละกันนะคะพี่ๆนะถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อนะคะกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราได้เลยยินดีค่ะคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่สุภชัยเนาะอยู่เขตสาทรค่ะกรุงเทพมหานครนะคะเลือกช็อปนะคะน้ำพริกอร่อยอร่อยนะคะบอกว่ารับสองหิ้วไปชิมก่อนเดี๋ยวอร่อยถูกใจสั่งซื้อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยค่ะ